ก็อาจจะมีปัญหาอวัยวะเพศเล็กลง การแข็งตัวลดลง หรือบางคนอาจจะไม่แข็งตัวสม่ำเสมอหรือไม่เต็มที่นะคะ ผิดไหมถ้าผู้สูงวัยยังต้องการเซ็กส์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ในผู้สูงวัยนะคะ สังคมก็มักจะกำหนดว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย สกปรก เป็นบาป เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความผิดปกติ เรื่องนี้ไม่ควรมีอยู่ในวัยผู้สูงอายุ และบางคนก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยควรยุติการมีเพศสัมพันธ์หลังจากที่ประจำเดือนหมด หรือว่าเป็นวัยทองไปแล้ว ก็ควรจะหยุดการมีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว ส่วนผู้ชายเองเมื่ออายุมากขึ้น ก็ควรงดการมีเพศสัมพันธ์ หันหน้าพากันหันหน้าเข้าวัดเข้าวา แล้วก็ยังมีคำกล่าวขานเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในผู้ชาย ถ้าหากว่ายังมีเพศสัมพันธ์มีเรื่องนี้อยู่ ก็จะโดนกล่าวหาว่าเป็นเฒ่าหัวงูบ้าง เป็นเฒ่าตัณหากลับบ้าง หรือถ้าหากว่า ผู้สูงวัยไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่า ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็น วัวแก่กินหญ้าอ่อนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในคลิปนี้เรามาลองฟังกันนะคะว่าถ้าหากว่าผู้สูงอายุยังมีความต้องการเรื่องเซ็กส์มันผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ การที่จะตัดสินว่าใครเป็นผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรจะเอาอายุมาเป็นเกณฑ์มาตรฐาน แต่ควรดูที่ภาวะสุขภาพค่ะ ผู้สูงอายุคนไหนนะคะ ที่มีภาวะสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ได้รับการส่งเสริมด้านสุขภาพ ดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดี มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ก็ยังสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้เหมือนกับวัยกลางคนตามปกติค่ะ นั่นก็หมายความว่าเขายังสามารถมีพละกำลังมีแรงที่จะยังสามารถมีกิจกรรมทางเพศได้เหมือนกับวัยกลางคน แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันที่ความถี่นะคะ ในการมีมันอาจจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อน ด้วยสภาพทางด้านร่างกายค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องจำเป็นงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ไปเลยค่ะ มาค่ะ แม่จ๋าจะเล่าให้ฟังนะคะว่า ผู้สูงอายุเนี่ยกับการมีเซ็กส์ยังสามารถมีได้ไหม ถ้ามีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่า การมีเพศสัมพันธ์สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ไม่ได้หมายถึงการสอดใส่เพียงอย่างเดียว ต้องมีการสอดใส่เท่านั้นถึงจะเรียกว่าการมีเพศสัมพันธ์ แต่การจูบ การกอด และการแสดงความรักเอื้ออาทรต่อกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ และคนหนุ่มสาวนะคะ มีความสุขเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ฉันใด ผู้สูงอายุเองก็ยังมีความต้องการ และมีความสุขได้เท่าเทียมกับวัยหนุ่มสาวค่ะ อายุไม่ควรเป็นตัวขัดขวางการมีความสุขทางเพศสำหรับผู้สูงอายุ ขอเพียงแต่เขามีหัวใจที่แข็งแรง สุขภาพทั่วไปแข็งแรง และผู้สูงอายุที่ยังสามารถออกกำลังกายได้ ก็ยังสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติเหมือนกับวัยหนุ่มสาวค่ะ และยังมีงานวิจัยยืนยันหลายชิ้นเลยนะคะที่ยืนยันว่า กิจกรรมทางเพศการมีเพศสัมพันธ์ยังคงมีความสำคัญกับผู้สูงวัยเพราะการมีกิจกรรมทางเพศก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ให้ประโยชน์กับร่างกายไม่แตกต่างไปจากการออกกำลังกาย ส่งผลดีต่อทั้งชีวิตคู่แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้สูงวัยด้วยสรุปแล้วนะคะการที่ผู้สูงวัยยังมีความต้องการเรื่องเซ็กส์มีความคิดเรื่องเซ็กส์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้สูงวัยด้วยส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีความสัมพันธ์ระหว่างคู่ดีขึ้นและยังช่วยให้สุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แต่เนื่องด้วยสุขภาพร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนค่ะการมีเซ็กส์สำหรับวัยนี้มันก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างแต่เราก็มีวิธีการแก้ไขนะคะ ผู้สูงวัยหลายๆคู่เนี่ยยังมีความต้องการเรื่องนี้อยู่ยังอยากจะมีกิจกรรมนี้นะคะแต่ปัญหาอุปสรรคใหญ่นั่นก็อย่างที่บอกค่ะมันมาจากปัญหาด้านสุขภาพร่างกายเช่นในคุณผู้ชายนะคะก็อาจจะมีปัญหาอวัยวะเพศเล็กลงการแข็งตัวลดลงหรือบางคนอาจจะไม่แข็งตัวสม่ำเสมอหรือไม่เต็มที่นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านร่างกายแต่ปัญหาทางด้านจิตใจจะมีไม่ค่อยมากแต่ร่างกายอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเหมือนกับตอนที่เป็นหนุ่มสาวสักเท่าไหร่ค่ะส่วนในผู้หญิงเองนะคะเมื่ออายุมากขึ้นเข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือนนะคะร่างกายหยุดทำงานเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนปัญหาที่ตามมานะคะที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์นั่นก็คือจะทำให้มีช่องคลอดแห้งช่องคลอดบางขาดน้ำหล่อลื่นก็จะมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ได้ ในปัจจุบันนะคะเรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยแล้วนะคะไม่เหมือนในอดีตนะคะที่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดถึงไม่ควรจะกล่าวถึงนะคะ การดูแลรักษาเรื่องกิจกรรมทางเพศก็มีไม่ค่อยมากแต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยการสื่อสารออนไลน์ที่มันมากขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะการคุยเรื่องเพศจึงเป็นเรื่องที่เปิดเผยมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุยังมีความต้องการเรื่องนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรเพราะฉะนั้นนะคะเราทุกคนควรทำความเข้าใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะควรพูดคุยกันอย่างเปิดอกแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุได้นะคะเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุ เพื่อจะช่วยให้เขามีทั้งร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่แจ่มใสมีความสุขแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคู่รักนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาด้านสุขภาพก็ควรรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหากมีโรคประจำตัวก็ดูแลรักษาเรื่องโรคประจำตัวและในปัจจุบันดีมากๆนะคะหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยมีคลินิก เพศศึกษาสุขภาพเพศให้บริการนะคะ Sexology Clinic นะคะถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นวัยไหนวัยหนุ่มสาววัยสูงอายุนะคะก็สามารถเข้าไปขอคำปรึกษาได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องอายนะคะเรื่องเพศเป็นเรื่องปกติของชีวิตทำให้ชีวิตมีความสุขหรือทำให้ชีวิตแย่ลงก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตค่ะ และถ้าหากว่าคู่ไหนมีปัญหาความสัมพันธ์ก็ไม่ควรปล่อยไว้เรื้อรัง ควรมีการพูดคุยช่วยกันแก้ปัญหานะคะ และถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงเป็นคุณผู้หญิงถ้ามีปัญหาช่องคลอดแห้งเจ็บแสบขณะมีเพศสัมพันธ์ก็สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อใช้ฮอร์โมนทดแทนได้หรือจะใช้เจลหล่อลื่นเจลให้ความชุ่มชื้นในการแก้ปัญหาได้และสิ่งที่สำคัญก็คือคนรอบตัวอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุเป็นเรื่องผิดปกติเพราะการมีเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุผู้สูงวัยเป็นเรื่องปกติค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ